อย่างที่ผมบอกแหละไอสัตว์แม่งเอาแบบสะใจตัวเองไอ้เหี้ยตัวเองพลาดอะไรแม่งก็ โยนให้คนอื่นตลอดอ่ะไม่เล่นเหี้ยดีเลยขนาดนั้นไอสัตว์พลาดก็มีเห็นเยอะแยะไอสัตว์ แล้วกดอีโมโง่ๆนี่ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ตอนนั้นกระชากเหี้ยอะไรกระชากโง่ๆแบบนี้สัตว์ กระชากเหี้ยอะไร ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ มันมีที่มาที่ไปครับเหตุมันเกิดจากเกมที่ผ่านมานี่แหละ <laughs>
That tasted purple.
คำถามนี้กูก็อยากถามเหมือนกันได้เลี้ยวว่ามึงทำอะไร <laughs> เมื่อกี้เนี้ย ลีกอฟปากเก่งไอสัตว์ เบื่อวะ โดนสตันแม่งพลาดว่ะผม ตายห่าเลย โอ้ อะโอเคไอสัตว์ เลิกเล่นไอสัตว์ซาย่ามึงอะไม่ตายกับกูหรอกไอสัตว์ อือหือ มันช่วยไม่ได้อะตะกี้เนี้ยแล้วแม่งผมจะไปโล่ให้มันก็ไม่ได้ มันโดนหนึ่งมาใช่ไหมตะกี้เนี้ยผมไม่ทันได้มอง ชิง โดนผมตายอะ
Humans think that to believe in something you have to be serious.
ไอ้เฮียนี่แม่งก็ปัญญาอ่อนอยู่สัตว์กดอีโมไอสัตว์ ย้ำชาวบ้านย้ำชาวช่องเพื่อนตัวเองอยู่นะไอ้เฮีย กดอีโมโง่ใส่เพื่อนอยู่ไอ้ห่ากระชากก็ยังไม่โดนเลยสัตว์ เนี่ยเห็นไหมไม่ต่างกับผมอะผมยกไม่โดนเงี้ยมันก็ว่าผม มันกระชากไม่โดนผมทำอะไรผมก็เงียบไม่อยากจะบ่นมันไม่อยากจะว่ามันไอสัตว์ แล้วมันทำอะไรมันก็แค่แบบ เพื่อนพลาดแล้วแค่แบบกดใส่อีกแล้วไอ้แค่นี้แม่งตลอดอะ
Did I tell you I love you?
ไม่ให้กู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 ไม่ให้ กูไม่ให้กูไม่ให้ทำไมอ่ะเออกูไม่ให้ทำไมอ่ะไอสัตว์มึงอย่าปัญญาอ่อนกูไม่ให้อ่ะเออทำไมอ่ะมึงจะเอาฮิวกูไม่ให้อ่ะ ทำไมอ่ะ เออ เสือกมาปัญญาอ่อนใส่กูไอ้เหี้ย เรื่องของมึงเรื่องของมึง เรื่องของมึง เรื่องของมึงไม่ให้กูไม่ให้ด้วยกูโดดหนีด้วยกูไม่ให้ด้วยกูโดดหนีกูไม่ให้
What are those things humans wear on their Shades?
สัตว์ ไม่ยกด้วย สัตว์ ยกไปก็ไม่ได้หรอก ไม่ให้กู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 ไม่ให้ทำไมอ่ะกูไม่ให้ กูหนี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 ด้วย กูหนีด้วยเออไอสัตว์ ปากเก่งนะมึงฮะ
You okay?
อืม
You're pushing yourself.
อืม
You're pushing yourself.
อืม
I can't wait to see what I'm gonna do.
ไปไหนก็ไปสัตว์ ถ้าอย่างนั้นผมทนมาตาที่แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นผมก็ ถ้ามันจะแบบทำอย่างเงี้ยเห็นแก่ตัวผมก็เห็นแก่ตัวใส่มันนะผมก็ไม่สนใจไอ้เหี้ย
Am I good to you?
เล่นไปสัตว์มึงอะเล่นไปไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์เล่นไปมึงอะ แม่ง อยู่มึงหรอกไอ้ห่าตานี้แพ้กูไม่สนใจหรอก
I'm getting impatient.
ด่ามั่วซั่วยิบหายไอ้สัตว์แม่งไม่ดูตัวเองเลยว่ะ โคตรงงเลย เฮ้ย Sup เล่นไม่เป็น AD ไม่เกิดบอก sup เล่นไม่เป็น carry ไม่เกิดคือกูผิดไอ้เหี้ย carry ไม่เกิด sup ผิดเจริญไม่ได้ไอ้เหี้ยความคิดนี้ โอ้โหซีดเลยไอ้เหี้ย carry ไม่เกิด sup ผิดว่ะ ป้อมแตก sup ผิดเว้ยไอ้เหี้ย โอ้ถ้ามันบอกว่า sup เล่นไม่เป็น AD ไม่เกิด sup เล่นเป็นงั้นกูด่ามึงได้ไหมไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ object เหี้ยอะไรคือป่ากากเนี่ยกูพูดได้ไหมอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์งั้นกูพูดอย่างงี้ได้ปะเออ ไอ้สัตว์มึงไม่ได้ object เหี้ยอะไรป่าโง่ยังไงยังไงป่ากาก ป่าส้นตีน ดังนั้นถ้าจะวัดกันตรงนี้มันก็โง่เหมือนกันนะใช่ไหมล่ะถ้าวัดกันตรงนี้ก็คือโง่เหมือนกันไอ้เหี้ยนี่ก็ผมก็ทำให้ AD ไม่เกิดมึงก็เอา object ไม่ได้ก็โง่เหมือนกันใช่ไหมถ้าว่าอย่างนั้นนะผมก็พูดอย่างนี้ได้เหรอ <laughs> ผมเล่นไม่ดีผมยอมรับตานี้นะ เล่นไม่ดีแต่ไอ้เหี้ยนั้นก็แม่ง น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ